ชีวิตงานลงตัวแล้วล่าสุด เจมส์ จิรายุตั้งศรีสุข เดินสายถือพานขอขมา ดิวปิ่นกมลมาลีนนท์ ตู่ปิยวดี มาวิน ปิ๊กชาญฉลาด เตรียมลาบวชทดแทนคุณพ่อแม่ อีกหนึ่งพระเอกหนุ่มมากความสามารถสำหรับเจมส์ จิรายุตั้งศรีสุข พระเอกหนุ่มเจ้าของผลงานละคร มาตาลดา ที่กำลังได้รับความยินแบบสุดๆในตอนนี้ หลังจากที่ตารางงานแน่นเอียดมาตลอดทั้งปี ล่าสุด เคลียร์ลงตัวแล้วพร้อมเดินหน้าทำตามความตั้งใจ นั่นก็คือการบวชทดแทนพระคุณพ่อแม่และตั้งใจศึกษาทางธรรมซึ่งพระเอกหนุ่มจะลาบวชประมาณ 2 สัปดาห์ โดยพิธีจะจัดอย่างเรียบง่ายและเป็นส่วนตัวโดยก่อนจะไปถึงวันนั้นหนุ่มเจมส์จิ ได้เดินสายพบผู้ใหญ่ผู้มีพระคุณทั้งหลายเพื่อขอขมาเตรียมลาบวชไม่ว่าจะเป็นดิวปิ่นกมล มาลีนนท์บอสใหญ่ช่อง 3 นอกจากนี้ยังเดินทางเข้าไปขอขมากับผู้จัดชื่อดัง ตู่ปิยวดี และมาวิน รวมถึงปิ๊กชาญฉลาด อดีตผู้จัดการส่วนตัวซึ่งเป็นผู้ที่ชักจูงเข้าสู่วงการบันเทิง จนมีชื่อเสียงอย่างเช่นทุกวันนี้ อย่างไรก็ตามทางคมชัดลึกบันเทิงต้องขอร่วมอนุโมทนาบุญกับหนุ่ม เจมส์ จิรายุ และครอบครัวด้วยค่ะ